มีที่วางเอาไว้นะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้บ่าวโบ้ก็จะ
Next station, Thailand Cultural Center.
เสียงรถไฟฟ้าวิ่ง
กินไปด้วยกัน
ตอนนี้ผู้คนก็ถือได้ว่าใช้ชีวิตปกติดีนะ โอ้โห ฝั่งนี้พี่น้องครับ อย่างเยอะมากมายเลยนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ วันที่ 29 มีนาคมนะครับ 68 นะครับ หลังเมื่อวานนี้นะฮะ วันที่ 28 นะฮะ เวลา 13 นาฬิกา 20 นาทีนะ แผ่นดินไหวพี่น้องครับ ตอนนี้ถือได้ว่าผู้คนใช้ชีวิตปกติแล้วนะพี่น้องครับ เชื่อมั่นนะฮะ เชื่อมั่นในประเทศไทยนะ เชื่อมั่นในการมาตรการของประเทศไทยนะ ที่มีที่วางเอาไว้นะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้บ่าวโบ้ก็จะโชว์ให้เห็นนะฮะ ถึงประเทศไทย สำหรับท่านใดที่ติดตามข่าวอยู่นะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามข่าวอยู่นะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยเหตุการณ์ปกติดีแล้วบ่นะฮะ มื้อนี้ก็ถือว่าเห็นการใช้ชีวิตของคนไทยนะครับ ปกติดีทุกอย่างนะฮะ รถไฟฟ้าใต้ดินยังเปิดให้บริการนะครับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ประตูที่ 3 คนเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งมี FC ถามบ่าวโบ้มานะครับ ว่าบ่าวโบ้นะฮะ เหตุการณ์ปกติดีหรือยังนะฮะ หลังจากที่มีแผ่นดินไหว แล้วก็มีตึกอยู่หนึ่งตึกเนี่ยที่ถล่มเมื่อวานนะครับ
มันบังคับจ่ายค่าบำรุง
อันนี้เป็นทางเข้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้ถือได้ว่าบ่าวโบ้เองจะมาสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่าประเทศไทยเข้าสู่สภาวะปกติดีทุกอย่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับ เพราะว่าจะมีศูนย์นะฮะที่ให้ข้อมูลและก็แจ้งเตือนนะครับ วันนี้มากับบ่าวแจ๊บนะฮะ สตอรี่ชีวิต เมื่อวานนี้บ่าวแจ๊บอยู่ที่ไหน รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบ่
เมื่อวานนี้อยู่หนองคาย บ่ รับรู้บ่ได้ ยอมรับ รับรู้บ่ได้ครับ บ่คือคนอยู่กรุงเทพ
โอ้ อันนี้คือศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะท่านผู้ชมครับ อันนี้คือจะเป็นถนนรัชดานะครับ จะมองเห็นตึกสูงใหญ่นะ จะเห็นตึกเพนกวินนะครับ เมื่อวานนี้ก็จะเห็น บอกกันเลยว่ามีแรงสั่นสะเทือนแน่นอนนะฮะ คลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวโบ้เองก็อยากจะสื่อเนี่ย แล้วก็อยากจะถ่ายทำให้เห็นถึงการใช้ชีวิตของคนไทยนะครับ ว่ายังตื่นตระหนกกันอยู่ไหมนะครับ โดยรอบๆ แล้วก็ยังมีการใช้ชีวิตปกติดีทุกอย่างนะครับ ก็บ่าวโบ้ขึ้นมาจากสถานีรถไฟใต้ดินนะ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะ จะเดินเข้าไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่คืออีกสถานที่หนึ่งนะฮะ ที่เป็นสถานที่จัดงานใหญ่ๆ นะฮะ ของเมืองไทยนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบ้เองก็ถือได้ว่าจะเข้ามานะฮะ อัปเดตนะฮะ อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของเมืองไทยนะฮะ โอ้โห นี่พี่น้องครับ วันนี้มากับบ่าวแจ๊บครับพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวแจ๊บอย่าเพิ่งไปบ่าวแจ๊บ เคยมาจักเทื่อแล้ว เคยมาจักเทื่อแล้วเนาะผู้บ่าว
นี่บ่
แม่น
แม่น บ่เคยมา โอ้โห ลืมครับ มาข้างหน้านี่
มาข้างหน้า
แม่น
โอ้โห เป็นเกียรติเด้มื้อนี้ เฮาเป็นเกียรติเด้มื้อนี้ เข้ามาในสถานที่อันเป็นเกียรตินี่ บ่าวแจ๊บนี่
เป็นเกียรติเฮาแม่นบ่ ศูนย์ประชุม
แม่นแน่ มาบ่าวแจ๊บ ถามเจ้าแหน่ เจ้ารู้สึกจั่งใดเจ้าได้มานี่
มันก็จริง ๆ แล้วก็ เอาจริงเนาะ เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่ทุกคนบ่คาดคิดเนาะ จริง ๆ แล้วบ่าวแจ๊บก็อยากจะมายอมรับว่าอยากมาเบิ่งเนาะ อยากมาเห็นว่ามีผลกระทบใดบ่ต่อประเทศไทยนะ เพราะว่าบ่าวแจ๊บเองเชื่อมั่นอยู่ตลอดเวลาว่าจะบ่มีผลกระทบแน่นอน เพราะว่าหลายสถานที่ หลายสิ่งปลูกสร้างของประเทศไทยได้รับมาตรฐานเนาะ และก็เพิ่นสร้างมารองรับเลยนะ เรื่องเหตุแผ่นดินไหวนี่ก็น่าจะ 8-9 จุดบ่ หมายถึงว่าริกตงริกเตอร์นะ บ่าวแจ๊บเว้าบ่ถูกเนาะ แต่ว่าประเทศไทยนั่นมีมาตรฐาน อาจจะมีจุดตึกหนึ่งที่ถล่มเนาะ หลายคนก็อาจจะขาดความเชื่อมั่น แต่บ่าวแจ๊บมั่นใจเหลือเกินว่า เชื่อมั่นแล้วก็นักท่องเที่ยวหลายแบบนี้บ่แจ๊บอยากมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆเนาะ
เมื่อวานไปอยู่ไสซะเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี้อยู่หนองคาย
หนองคาย
อยู่หนองคาย
รับรู้บ่
บ่
แรงสั่นสะเทือน
บ่รับรู้เมื่อวาน
ได้ยินข่าวบ่
ได้ข่าวก็คือมีน้องมีหลายคนเนาะโทรไปเนาะบ่าวเต้ยพลพร้อมโทรไป เมื่อวานบ่าวเต้ยพลโทรไปแล้วก็ น้องมนต์แล้วก็ น้องทองไทยแล้วก็ หมู่อีก2-3คนโทรไปหา คือเขาโทรมาเนี่ยเขาบ่ฮู้นะว่าบ่าวแจ๊บอยู่หนองคายเขาก็โทรมาเป็นห่วงว่าอยู่ไสจุดใดหั้นนะ ได้เพราะว่าบ่าวแจ๊บบ่ได้ทักหาไผเด้ตอนแรกเนาะนะเพราะว่าเฮาทำธุระเฮาอยู่แต่ว่า ถามทางนี้เขารับรู้ แล้วก็ลง อัปเดตทางโซเชียล
นะมื้อนี้บ่าวลาวมาอัปเดตและมาสร้างความเชื่อมั่นเนาะว่าเหตุการณ์ปกติดีแล้ว
คือเฮา บ่ว่ามาสร้างความเชื่อมั่นบ่าวแจ๊บอยากบอกว่าความเชื่อมั่นเชื่อว่าทุกคนถ้าไผมาประเทศไทยเชื่อมั่นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเหตุเกิดปุ๊บ ทุกคนสังเกตบ่เพิ่นสิหาที่มาที่ไป สิ่งนั้นเกิดจากไสสิ่งนั้นเกิดจากหยัง
ไวเนาะ
ไวเพิ่นสิบ่กอดไอ้นายทุนหรือว่าผู้ที่รับเหมาหยังไว้นะ ผู้ที่แบบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่นสิบ่กอดไว้บ่ปกปิดไว้นะ หาที่ไปที่มาเลยชัดเจน บัดนี้มื้อนี้ก็ทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วความเชื่อมั่นบ่สังเกตดินักท่องเที่ยวบ่มีไผตระหนกตกใจนะบ่มีไผตื่นตระหนกหยังนะเพราะว่าก็มาปกติ
เป็นภัยธรรมชาติ
แม่น ธรรมชาติแล้วมันก็เกิดขึ้นแค่บางจุดที่ บ่ได้มาตรฐานนิดเดียวแค่จุดเดียวนะทุกคนเห็นบ่ไป
เบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ยนะครับเบิ่งเอาโอ้โหผู้คนนะครับ เริ่มหลั่งไหลทยอยกันเข้ามาณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะวันนี้นะฮะวันที่29นะฮะมีนาคมปีพ.ศ. 2568นะฮะจะมีการจัดงานนะสถานที่แห่งนี้นะครับ บอกได้เลยว่าคนเยอะมากครับพี่น้องครับนี่คือประเทศไทยนะนี่คือไทยแลนด์ท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะฮะครั้งที่53พี่น้องครับ และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่23นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะฮะตารางแสดงนะฮะ นิทรรศการและกิจกรรม และนี่ครับท่านผู้ชมครับไปไซต์กับเห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือระเบียบวินัยของคนไทยนะครับ ว้าว เราจะเห็นในทุกสถานที่ที่เราไปเนาะพี่น้องเนาะ
ลึกสุดฝั่งซ้ายใช่ไหม
เข้าแถวสร้างวินัยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือ จิตสำนึกของคนไทยนะครับ และระเบียบของคนไทยนะครับที่ เราไปไซมาไซก็จะเห็นเนาะพี่น้องเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นทางออกและทางขึ้นไปตรงถนนนะฮะ ที่จะเชื่อมต่อไปยังสวนนะฮะ สวนเบญจกิติเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่โตมากนะฮะพี่น้องครับใหญ่โตมากนะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มื้อนี้บาวบูเองก็ถือว่า อยากจะโชว์ให้พี่น้องได้เห็นเนี่ยถึง เหตุการณ์เนี่ยที่บาวบูได้ไปนั่งรถไฟใต้ดินนะฮะมาวันนี้ก็ถือว่าจะฝากคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพบกันที่ งานด้านบนเนาะพี่น้องว่าจะมีอย่างน่าอัปเดตและน่าสนใจขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับพี่น้องครับสำบายดีสวัสดีครับ